เป็นยากแล้วจ้าก่อนสิล่ำไปกับว่าได้ล่ำเว้ย ฮอดใส่ละแม่ก่อนล่ำก็ได้ ล่ำไปโลดเนาะ สองมือยกใส่ว่าหูจักว่าเพื่อจะของขาดทุนก็ได้ สองมือยกใส่เก่ากลมกราบคารวะสาธุเด้อคุณพระรอพุทโธองค์ลำเมื่อนี้มาลำลองฉลองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอยิ่งแก่สอง ไฟหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปัลลวิชาแบ่งภูมิความรู้มือนี้มาลำสู่สิงก่อนมาตาให้มาสู่ผู้ขยาไล่ข้างห่างนี้ผู้ขาลำมือนี้ยกคอย่อแขนให้ถือกับเสียงแค้นบ่นำจำได้ศิลาไว้ลำสาลีลาบทบาท ให้สามารถเก่งกามีนาสาลือให้คนสาออกอือลือเด่นเป็นประวัติลำลงเรียนหรือว่าตลอดลำในบ้านอย่ามีหามีหันการลำลองแอววิทจากงานนี้แล้วงานหน้าก็อย่าเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยหันหลังให้คนฟังย่อยกว่าลำพอใส่ไปลำใสคนยองลือสะสมเสือให้คนลือแตกจนให้นำกลแห่ตามสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาลาทุกคนคู่บาผู้สั่งสอนความรู้มาสู้มาขับอายามลำยามลองให้เป็นก่อนของน้องฟังแล้วมวนหูเพิ่นนาจะนาพวงพันผู้ที่สอนความรู้สอนวาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนางทำจนแจ้งยามผู้ข้าแสดงคอยคู่บาขานำมาอยู่ซอยให้ผู้เบาซ้ำหน่อยหลงเอินแบบบักคำคุณภาษีเลิศลำรัตนาไตสามให้มาสิงก่อนลำมอนปานเกินน้ำยามียามขัดของสมองใสปานแวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าแควนนำปองซอยดึงให้ผู้ฟังสาบซึ่งย้ำก้าวก่อนทะแลงศีรษะแดงแนวได้ให้ก้าวจะจงตามปฏิพันธ์ความว่าให้ไหลมาคือน้ำแกงตั้งแต่เว้นสอดแจงให้หนักหนาตื้มทวีผู้หาลำอยู่นี่สถานที่ชุมนุมคนละพระภูมิอากรักษาเมืองบ้านจงมาบรรดาลให้คนฟังสอดหงให้ยาป่ายาลุงทั้งพ่อแม่ละพี่น้องฟังแล้วมนใจคนเบดามารดาให้มาอยู่ไกลไกลอะไรห่างว่างป่าทั้งคนหำคุณพระตลอดคู่บาพรมมาซ่อมมาสิงอลิงแม่มสอดซองตลอดพี่และน้องไก่ไก่คู่สุคนพวกพ่อตู้แม่สุนขอกราบไปหมดผู้ละที่มาในงานห่วมบุญในวันนี้ขอชุลีย้อนอยู่ปานมก่อนก้มกราบบางที่มันหยาบสาความเบาแต่ละตอนกะยาเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนโหสีทั้งพาสุงวงชีมาสการขอน้อม ขอน้อมภาวะก่อนลำนี้มีทั้งนี้ทั้งสัวมันเลยเป็นเอเลปนเข้าใส่กัน ใส่กันลดปนเข้าใส่กัน เพราะฉะนั้นแล้วยกแหลกแหกหมานไหวอ่อยกคู่ถือว่าเป็นหลักการธรรมดาเพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แสดงว่าศิษย์ผู้นั้นสิบ่เจริญแม่นเจริญไปได้ก็เจริญไปได้บ่โดนคุณแม่พ่วงพันเสียงเรไลคุณพ่อวีระโชคคำกองผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกสาวลาสุนิสาเสียงเรไลเมื่อนี้ผู้ข้าขอยกไว้เหนือเก้าเท่าเหนือหน้าผากสาธุ